สวัสดีครับ เรามาเจอกันที่คลิปที่สองเนาะ เราไปเยี่ยมดูวัดลุงพอพระโตเนาะ ที่กรุงเทพประเทศไทยนี่แหละ สมุทรปราการเออ นี่เป็นเป็นตลาดทานสม ตลาดในวัดนะทานสม เราเข้าในวัดพร้อมกันเลย มีคนมาเยอะนะท่านสมเลย
ปลาเยอะ แม่ไม่เอา ของกินเยอะนะ
สวัสดีครับ
วัด
หนึ่งกอง สามกองก็สี่ร้อยแปดยี่สิบสามกองสี่ร้อยัแปดสิบสี่กองหกร้อยสี่สิบห้ากองแปดร้อยบาทหกกองเก้าร้อยหกสิบเจ็ดกองหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกองหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ
สวัสดีคร บถึงถึงจะใกล้ในวัดแล้วครับ
สิบกองก็หนึ่งพันหกร้อยเก้ากองนี้หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
นี่ถ่ายคลิป
ไม่เป็นไรครับคนละกองก็พอคนละกองก็พอ
ถอดรองเท้ามาก็ถือให้
เก้ากองเป็นจำนวนจตุปัจจัยหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาท หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบั
สวัสดีคร บทุกคนตอนนี้เราเข้าข้างในก่อนเลยไปดูพร้อมกันเลยครับ
สิบกองก็หนึ่งพันหกร้อยบาท
เดินเข้าไปในวัดเลยว่าหลวงพ่อโตหลวงพ่อโตอยู่ข้างในองค์ใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปข้างใน
เกี่ยวกับแจกผมว่า ที่ทำบุญด้วยเงินสดเลยตัวมาไม่ได้อธิษฐานได้เลย เนื้อตับของครอบครัวตัวนั้นนะตัวนี้
สวัสดีครับเราเข้าข้างในกันเลยครับไปดูวัดลุงพ่อโตนะครับ
หนึ่งเดือนก็หนึ่งเดือนเดือน มาไปดูก็ดู วัน ตัวนี้เป็นวัน ที่ยี่สิบแปดตุลาคม
สวัสดีครับ คนเยอะมากเลยครับ เข้ามาถวายพระเนาะ แล้วเราดูบริเวณนอกๆก่อนด้วยครับ
ช่างไปกินข้าวได้เลย
อันนี้แรกให้นะ สิบกองนี้หนึ่งพันหกร้อยบาทถ้วน
เดินเข้าไป
แล้วที่สามเก้าเนาะแล้วก็
ไหว้พระเยอะแยะ
หนึ่ง
เดินทำไม
ฮะ
เดินทำไม
ก็เดินก็ไปทำคลิปไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ว่า
เดินก็ไปดิน่ะเดินข้างหลังไปแล้วก็ทำคลิปไปสิ
หนึ่งนะหนึ่งกอง ยี่สิบเก้า
สวัสดีครับ
ขออนุโมทนาบุญให้กับคุณณรุ นามสุเรศคุณสุชาดา ยั่งยืนสุนทรถวายที่ในสามพันบาทจะได้สองงาน คุณณรุ นาบุญด้วย
สวัสดีครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อไปเจอกันในคลิปหน้า
เจ้าภาพถวายจตุปัจจัยซื้อที่พระคุณอนุโมทนาขออนุญาตถามให้เจ้าภาพ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยเด้อเพื่อทำคลิปต่อไปเด้อ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อ
ก็พระรามสาม อนุโมทนา